เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมรวมถึงวิธีทำว่ามีอะไรบ้างมาครับ ก็จะใช้เป็นไก่บดหรือว่าไก่สับนะท่านผู้ชม500 กรัม ส่วนตัวรสชาติก็จะเป็นน้ำตาลทราย25 กรัม น้ำมันหอย10 กรัม เกลือ5 กรัม ผงปรุงรส5 กรัม แล้วก็จะเป็นเนยขาวนะครับเนยขาวนี่อยู่ที่50 กรัมนะครับแล้วก็จะเป็นแป้งมัน20 กรัม รากผักชีประมาณ 2-3 รากก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็น ต้นหอมนี่ให้เป็นฉ่าน้ำมันนะฮะหรือว่าละเหยาเนี่ยนะครับเอาแค่พอสะดุ้งน้ำมันนะครับนี่นะฮะให้สียังสดอยู่นี่นะครับอย่าใช้เป็น ต้นหอมสดนะครับเพราะว่าจะมีกลิ่นที่เหม็นเขียวนะครับให้ฉ่าน้ำมันหรือว่าสะดุ้งน้ำมันนิดนึงนะครับจะได้มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วก็เป็นไข่เค็มแดงนะครับ หั่นเป็นแบ่งสี่เราจะใส่ไปตอนที่เราห่อนะครับนี่นะฮะ เราก็จะมานวดไส้ด้วยมือนะครับอันนี้จะนวดไส้แบบ นวดกระมังให้ชมกันเลยนะครับ FC หลายท่านก็จะไม่มีเครื่องนวดนะครับก็สามารถทำทานได้เลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็นำไก่ลงไปเลยนะครับ500 กรัม ตามด้วยเนยขาวนะครับ หรือว่าไขมันพืชนะครับตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมของหมูเลยนะครับ เป็นอาหารแบบฮาลาลนะท่านผู้ชมนะ เรานวดไก่กับเนยให้เข้ากันก่อนนะครับ โดยปกติถ้าเป็นไส้หมูเขาก็จะใส่เป็นมันหมูนะฮะลงไป อันนี้เราก็จะดัดแปลงมานะครับให้แบบอิสลามทานได้ด้วยนะครับ พอเข้ากันแล้วนะครับ เราก็มาลงเป็นรสชาติครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำมันหอยครับ ตามด้วยเกลือครับ ผงปรุงรสครับ นวดรสชาติให้เข้ากันก่อนนะครับกับ ตัวเนื้อไก่ของเรานะครับ ส่วนตัวไส้เนี่ยทำไม่ยากนะท่านผู้ชมตัวไส้เนี่ยจะมีหลากหลายเลยนะครับจะเพิ่มเติมได้แบบใส่ผักก็ได้นะครับตามชอบแต่ว่าจะยากตรงที่ตัวแป้งนะครับพอรสชาติเข้ากันแล้วนะครับเราก็มาลงเป็นรากผักชีของเรานะครับต้นหอมนะครับซอยพอหยาบๆก็ได้นะครับอย่าให้ละเอียดมากนะครับ นวดซ้ำนิดนึงครับ พอได้แล้วนะครับเราก็มาลงเป็น แป้งมันนะครับ นวดซ้ำให้เหนียวนะครับ นี่นะครับ สุดท้ายเลยเราก็จะมาเพิ่มความหอมด้วย พริกไทยป่นนะครับไม่ต้องลงเยอะนะครับเดี๋ยวไส้เราเนี่ย จะสีคล้ำจนเกินไปนะครับประมาณสักครึ่งช้อนชาครับผู้ชมตามด้วยน้ำมันงานะครับประมาณ1ช้อนชานะครับ นวดซ้ำครับ ไส้เราก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ เราก็จะตบไส้ของเราเช่นเคยนะครับ เพิ่มความแน่นความเหนียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับไส้เราก็ได้แล้วนะครับ เราก็จะนำไส้เราเข้าตู้นะครับให้แบบไส้เราเซ็ตตัวสำหรับสูตรนี้นะครับข้องใจติดขัดตรงไหน โทรเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับก็ชมคลิปแล้วชอบถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ